สวัสดีค่ะ วันนี้เหลืออีก2ราศีนะคะ ก็คือราศีตุลและราศีพิจิก เรามาเริ่มที่ราศีตุลกันเลยนะคะสำหรับผู้ที่เกิดระหว่าง 24 กันยายนถึง 23 เดือนตุลาคมค่ะ ค่ะ เราก็ได้ทำการเลือกไพ่มาแล้ว 12 ใบนะคะ 12 ตำแหน่ง แต่ละตำแหน่งจะมีความเชื่อมโยงกันนะคะ ตำแหน่งที่ 1 วาสนา ได้ไพ่พระนารายณ์ทรงสุบรรณ ก็คือพื้นดวงชะตาของชาวราศีตุลตอนนี้นะคะ จะเป็นผู้ที่เป็นที่เคารพรักแล้วก็มีพลัง อำนาจอันเป็นที่น่าเกรงขามต่อคนอื่นนะคะ เป็นผู้ที่ดูแล้วเปลี่ยนไปด้วยความมีเมตตาบารมี อีกทั้งยังมีความอัจฉริยะเป็นเลิศในการบริหารงานรวมถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต่างๆ ต่อมาในตำแหน่งที่2นะคะ ทรัพย์สินเงินทองได้ไพ่รจนากับสังทอง ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีตุลการเงินมีความผันผวนไม่แน่นอน เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงตลอด แต่ก็ส่งผลดีในแง่ที่ว่าทำให้คุณรู้จักการจ่ายเงินเท่าที่จำเป็น และออมเอาไว้ในยามที่ขัดสน ซึ่งก็มีโอกาสพัฒนาไปสู่การบริหารจัดการในอนาคตที่ดียิ่งขึ้นนะคะ สามารถสร้างวินัยทางการเงินให้กับตัวเองได้อย่างดีเลิศ สิ่งที่ควรระวังก็คือการลงทุนแบบใจใหญ่หรือการใช้เงินมือเติบ จะทำให้มีหนี้สินล้นพ้นตัวได้ ตำแหน่งที่ 3 หลักฐานบ้านช่อง ได้ไพ่พญายมราช นะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีตุลต้องเผชิญอุปสรรคทั้งเรื่องการงานการเงิน คือถ้ามีงานประจำอยู่ก็ให้ทนอยู่ต่อไปนะคะ เพราะว่ามี รายจ่ายที่จะต้อง รับผิดชอบนะคะ ก็จำต้องทนเพื่อที่จะได้เงินประจำมา อย่าเพิ่งออกมาว่างงานก่อน ถ้าทำธุรกิจก็มีสิทธิ์ที่จะล้มละลายหรือล้มเลิกกิจการได้ อาจจะมีการคดโกง หรือมีการถูกเลิกจ้างยาวนาน แล้วก็มีการ ขัดแย้งแย่งชิงผลประโยชน์ต่างๆ แล้วก็อาจจะมีคดีความขึ้นลงขึ้นศาลด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ราศีตุลต้องมีสติให้มากๆนะคะ เพราะว่า สิ่งที่ควรระมัดระวังก็คือปัญหาการ แย่งชิงผลประโยชน์ที่อาจจะเกิดขึ้น อย่างที่พี่ชาเคยบอกประจำนะคะ คือการดูดวงเป็นแค่แนวทาง ไม่อยากให้ ฟังแล้วเอาไปกลุ้มใจ แต่ว่าเตรียมไว้เพื่อแก้ปัญหาดีกว่า อีกอย่างหนึ่งไพ่ก็คือ แค่ช่วงระยะเวลาเดือนเดียวเท่านั้น ญาติพี่น้องได้ไพ่พญาครุฑกับนางกากี คือไพ่ใบเนี้ยมันเป็นไพ่ แห่ง ความรักที่มีตัณหาและราคะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ในตำแหน่งญาติมิตรพี่น้อง ก็คืออาจจะมีญาติมิตรพี่น้องที่มีเรื่องราวความรักซึ่ง อาจจะไม่ได้เปิดเผยหรือซ่อนเร้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือ อาจจะเกิดการแบบเหมือนลุ่มหลงในความรักนะคะ ซึ่งตรงนี้มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับทางราศี ตุลมากเท่าไหร่ แต่ว่า ค่ะ ตอนนี้ญาติมิตรพี่น้องอาจจะมีเรื่องความรักที่อาจจะไม่ค่อยโอเค บริวารได้ไพ่เทพพฤหัสบดี ซึ่ง ตำแหน่งเนี้ยค่ะ บุตรบริวารก็หมายถึงบุตร คนรับใช้หรือว่าลูกน้องใต้บังคับบัญชาของเรานะคะ ซึ่งในตอนนี้ บุตรบริวาร ได้ใบ เนี้ยมันเป็นใบแห่งเทพแห่งความรู้อะค่ะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษา นะคะ ก็ บุตรบริวารก็จะ เป็นที่ปรึกษาที่ดี แล้วก็ support ทางชาวราศีตุลนะคะ รวมๆแล้วในตำแหน่งนี้ บุตรบริวารของราศีตุลถือว่าเป็นใบที่ดีใบหนึ่ง ตำแหน่งที่ 6 ศัตรูอุปสรรคได้ไพ่พระนางเบญจกัลยาณี จริงๆแล้วไพ่นี้เป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งเลย ในสำหรับไพ่พรหมญาณ แต่เนื่องจากขึ้นอยู่ ในตำแหน่งศัตรูอุปสรรค ก็จะตีความได้ว่าชาวราศีตุลในช่วงนี้อาจจะชอบใช้ อารมณ์ตามใจตัวเองจน บางครั้งเนี่ยขาดระเบียบวินัยในเรื่องของการใช้ชีวิต หรืออาจถูกคนอื่นหลอกลวงได้ง่าย เพราะว่าเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี แล้วก็เป็นคนใจอ่อน แล้วก็เชื่อคนง่ายเช่นกัน แต่โดยภาพรวมแล้วในเรื่องของศัตรูอุปสรรคก็ไม่ได้รุนแรงตราบใดที่ชาวราศี ตุลมีสติตั้งสติ ตำแหน่งที่ 7 คู่ครองคนรัก ได้ไพ่พระพาย ช่วงเวลานี้ถ้าหากคุณมีความรักหรือมีคนรักอยู่แล้ว คุณจะมีสภาวะอารมณ์ที่หวั่นไหว ไม่มั่นใจ ลังเลใจ จิตใจค่อนข้างแปรปรวน คิดมาก วิตกกังวล ไม่สามารถตัดสินอะไรได้ คือเป็นคนที่ตั้งความหวังไว้กับความรักค่อนข้างสูง แล้วก็แบบคาดหวังความสมบูรณ์แบบ ทีนี้พอเวลาแบบเริ่มก็คือจะเริ่มแบบเหมือน เกินเบอร์อะไรเงี้ย คลั่งรักอะไรเงี้ย แต่พอไปมาๆก็เกิดความเบื่อหน่ายซะอย่างนั้นหมด passion เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบ เหมือนจริงๆแล้วคุณจริงจังกับความรัก แต่คุณกลายเป็นคนที่เหมือนเปลี่ยนแฟนบ่อย เพราะว่าอย่างที่บอกคือคุณมีปัญหาด้านนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอใครที่คุณคิดว่าใช่จริงๆเนี่ย แล้วคุณอยากจะยืดเวลาหรือจะให้เขาเป็นคู่ชีวิตเนี่ย คุณจะนอกเหนือจากความคาดหวังหรืออะไรก็ตามแต่ คุณก็ต้องปรับตัวแล้วก็พยายามหากิจกรรมที่สามารถทำร่วมกันได้ เพื่อที่คุณจะไม่ได้รู้สึกว่าเบื่อหน่าย หรือว่าจะได้อีกอย่างหนึ่งจะได้เป็นการรู้จักกันมากขึ้นด้วย ใบตำแหน่งที่ 8 โรคภัยพิบัติ ได้ไพ่พญาสุครีพ ราศีตุลเนี่ยคือในวัยเด็กจะค่อนข้างไม่ค่อยแข็งแรง ขี้โรคเจ็บป่วยด้วยโรคเล็กๆน้อยๆสม่ำเสมอ แต่ตอนโตเนี่ยก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงดี แต่ว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบย่อยอาหาร ต่อมทอนซิลอักเสบ หรือโรคหลอดลมอักเสบเป็นต้น ซึ่งก็จะเป็นโรคที่ให้ความรำคาญมากกว่าอันตราย ตำแหน่งที่ 9 ความสุขความสมหวัง ได้ไพ่พระเกศมงคล ไพ่ตำแหน่งที่ 9 เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีมากอีกใบหนึ่ง เพราะว่ามันจะแสดงถึงความสำเร็จที่มั่นคงยิ่งใหญ่ แต่ว่ามันไม่ได้ได้มาแบบฟลุกๆแบบนั่งๆนอนๆแล้วก็ได้มานะ มันได้มาด้วยความอุตสาหะ ความพยายาม ความตั้งใจที่จะฝ่าฟันปัญหาแล้วก็อุปสรรคไปได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณแบบเชื่อมั่นและคุณทำงานและคุณตั้งใจกับมันด้วยความอุตสาหะจริงๆเนี่ย แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้นะ ตรงนี้คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ตำแหน่งที่ 10 การงานและอาชีพได้ไพ่พระแม่นางกวัก เรื่องของการงานและอาชีพเนี่ย ถ้าเป็นไพ่ใบนี้จะเหมาะกับการทำธุรกิจส่วนตัว งานค้าขาย แล้วก็งานด้านอุตสาหกรรมเกี่ยวกับความงาม การเสริมสวย หรือว่าจะฉีกไปเป็นแนวด้านวิทยาศาสตร์ก็ได้ คือราศีตุลเนี่ยจะเป็นคนที่แบบถ้ามีความเชี่ยวชาญหรือชำนาญด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย เขาจะเป็นแบบเหมือนระดับมืออาชีพเลยในหน้าที่การงานที่เขาทำอยู่ ตำแหน่งที่ 11 ลาภยศชื่อเสียงได้ไพ่กุมารทอง ตรงตำแหน่งไพ่กุมารทองตรงเนี้ยหมายถึง คน ที่จับได้ไพ่ใบนี้มีความเป็นเด็กและค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองรักสนุกสนานครื้นเครงไม่ค่อยทุกข์ร้อนเกี่ยวกับเรื่องราวอะไรก็หลายแต่ แล้วก็รักอิสระแล้วก็แบบมีความดื้อรั้นเหมือนเป็นคนที่แบบโตแล้วแต่นิสัยไม่ยอมโตอ่ะ ก็ ราศีตุลก็ในช่วงเดือน ตุลาคมเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่กับไอ้เรื่องลาภยศชื่อเสียงอะไรต่างๆ ตำแหน่งสุดท้ายใบที่12ไพ่สรุปคำทำนาย ได้ไพ่พระอัศวิน ราหู ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่สำคัญมากเพราะว่าเป็นบทสรุปของเดือนตุลาคม แล้วก็ตำแหน่งนี้ก็ค่อนข้างสอดคล้องกับตำแหน่งที่1ที่ทางชาวราศีตุลได้คือจะมีเรื่องปัญหาต่างๆเข้ามาวุ่นวายในชีวิตทุกด้านเลยทางที่ดีก็ควรตั้งสติแล้วก็ใช้กำลังกายกำลังใจในการแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยความรอบคอบอดทนอย่าประมาทแล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเปลาะจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นและที่สำคัญ ควรหมั่นสวดมนต์ไหว้พระทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับทางเจ้ากรรมนายเวรให้มากๆเรื่องร้ายๆจะได้กลายเป็นดีหรือผ่อนให้เป็นเบาได้การดูดวงคือเป็นการเหมือนเตือนให้เราระมัดระวังแต่ไม่ใช่ให้เราเชื่อจน เรา ไม่สู้หรือเรามองว่าเอ้ย ดวงไม่ดีงั้น ก็ไม่ต้องสู้ไม่ต้องอะไรไม่ใช่คือพี่ชายอยากให้ตรงนี้มันเป็นเหมือนเป็นเพื่อนเป็นการบอกกล่าวกันเป็นการตักเตือนกันซึ่งการดูดวงแต่ละครั้งเนี่ยมันก็แค่ประมาณเดือนเดียวนะคะเดี๋ยวเราเจอกันต่อในราศีสุดท้ายคือราศีพิจิก ตอนนี้บ๊ายบายก่อนค่ะ